สวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้นะครับเป็นการพบกันนะครับ ระหว่างนะครับ พี่ซันนี่นะครับกับ โคตรหมู 2022 นะครับท่านมหาเทพของเรานะครับ นะครับ พี่ซันของเรานะครับ เลือกที่จะเล่นเรือมเหศวรนะครับ ไม้โยงซ้ายเรือมเหศวรนะครับมาแล้วครับ เมื่อก่อนพี่บ่อพลอยเล่นบ่อยนะครับพี่บ่อพลอยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับ ทานข้าวไปด้วยนะครับมาทานข้าวกันครับ ให้ผู้ชมนะครับทุกท่านครับได้อะไรทานเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันครับไม้โยงซ้ายนะครับเรือมเหศวรนะครับ ไม่กล้าแกะไงปลา สีขาวขึ้นโคนนะครับ สีดำเหลือเดินกันไวมากนะครับคู่นี้นะครับ มือหนึ่งออสเตรเลียนะครับสีขาวนะครับขึ้นม้าโยงซ้ายนะครับจังหวะนี้นะครับ จะเล่นเรือมเหศวรนะครับ ส่วนสีดำนะครับท่านมหาเทพเรานะครับ ไอดีโคตรหมู 2022 นะครับมือหนึ่งบ่อวินนะครับ ชลบุรีนะครับ ตอนนี้ปะทะกันนะครับความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับ การกีฬาจึงเกิดขึ้นนะครับ สีขาวนะครับเปิดด้วยไม้โยงซ้ายนะครับจังหวะนี้นะครับอีกตัวนึงยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ไม้โยงซ้ายเรือมเหศวรนะครับ FC พี่บ่อพลอยนะครับ จังหวะต่อไปสีดำเดินนะครับ สีดำนี่ม้าเทียมเต็มสูบนะครับ มีการเปิดจังหวะนี้นะครับเบี้ยคอควาย4นะครับ เบี้ยคอควาย5นะครับขอโทษทีนะครับ จะขึ้นเป็นคนในผลนะครับ ทำลายเบี้ยข้างในนะครับของสีขาวนะครับ ตาต่อไปนะครับสีขาวเดินครับ สีดำขึ้นโคนนะครับ สีขาวกินฉีกออกนะครับ กินตัดอย่างเดียวเลยนะครับ นี่เป็นเรือมเหศวรม้าซ้ายนะครับ ซึ่งเราไม่ค่อยพบเห็นกันเท่าไหร่นะครับ อาจจะตักเองได้ แต่พอแก่แล้วมันค่อยตักให้ก็พอแล้วกัน ไปครับ สีขาวขึ้นเม็ดครับ สีดำเลือกที่จะเก็บขุนนะครับ เอาละครับ ม้ามังกรนะครับ โดยมเหศวรนะครับ เปิดเบี้ยชอช้างขึ้นไปแล้วครับ สีขาวปูสามเบี้ย สีขาวขึ้นขุนนะครับ หมากเกมนี้นะครับใช้ความคิดเห็นล้วนๆนะครับ มาแล้วครับม้าดำนะครับ ต่อมาครับ จังหวะนี้น่าจะเปิดโคนนะเปิดเม็ดนะครับ เอาครับ ถ้าไม่เปิดโคนในเรือก็ไม่ทำงานไม่ได้นะครับ สีดำตัดม้านะครับ ตาต่อไปสีดำเดิน การกินตัดกันเกิดขึ้นนะครับ สีดำกินสวน ทิมสูงเบี้ยริมตัวนี้เนี่ย จะเป็นภาระไหมครับ เพราะม้าสามารถไปจับได้นะครับ สามารถมาคุมบ่อนะครับ คุมบ่อที่ ตำแหน่ง จอจานนะครับจอจานสี่ไม่ให้สีขาวระเบิดเบี้ยนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับเพื่อเป็นความคิดเห็นของ <coughs> ผู้เล่นนะครับ สีดำเลือกที่จะเดินขุนนะครับ เพื่อเอามาเก็บนะครับด้านในนะครับในตำแหน่งที่ปลอดภัยนะครับ มาแล้วครับโคน เห็นไหมครับที่ผมบอกว่าเม็ดตัวนี้นะครับ อยู่ข้างขุนตรงนี้ดีที่สุดแล้วครับ ที่อยู่ข้างกระดานมัน ยังไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ สีขาวซ้อนเรือนะครับ ต่อเรือครับ เดินกันไวนะคู่นี้นะครับ พากไม่ทันเลยนะครับ บรรยายไม่ทันนะครับ เรือมเหศวรนะครับของมือหนึ่งออสเตรเลียนะครับ ปะทะกับมือหนึ่งบอวินนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องดูตอนต่อไปนะครับ สีดำเสริมด้วยเม็ดนะครับ สีขาวเสริมด้วยเม็ด สีดำก็เสริมเม็ด เอาครับตำแหน่งนะครับ ของรูปหมากนะครับ ที่เราดูกันอยู่เนี่ย หมากขาวค่อนข้างจะต่ำนะครับ มาแล้วครับ สีขาวมีเบี้ยภาระอยู่ริมนะครับ ถ้าไม่ระเบิดขึ้นไปนะครับมันก็จะ ต้องระเบิดขึ้นไปครับ สีขาวเลือกที่จะถอยมานะครับ เอาละครับเรือดำมาก่อกวนแล้วนะครับ เอาไอ้นี่ไปทิ้งขยะก่อน เอาตักข้าวสักทีนึง เรามาดูครับเรือมเหศวรจะเป็นยังไงนะครับ <coughs> เรือจะได้เติมน้ำมันมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้เรือจอดอยู่นะครับ ที่ตำแหน่งกอไก่นะครับ กอไก่2นะครับ สีดำขยายม้านะครับ ตำแหน่งขอไข่6 ผู้บรรยายก็ทานอาหารไปด้วยนะครับอาหารมื้อเที่ยงนะครับแล้วก็บรรยาย ให้แก่ท่านผู้ชมนะครับ ขอให้รับชมด้วยความบันเทิงนะครับ เพราะผมก็ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ เราต้องการสร้างความสนุกสนานนะครับความบันเทิงให้แก่ผู้ชมนะครับ สีดำเลือกที่จะปัก โคน ปักเบี้ยใส่โคนนะครับ ในตำแหน่งคอควายสีนะครับ ปักสาวแหวกรังนะครับ จังหวะนี้ครับเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ ครับพี่ซันของเรานะครับ จะปักโคนขึ้นไปใส่เม็ดนะครับ เอาเบี้ยตัวนี้กินนะครับเป็นแท่นนะครับ ไม่ดีนะครับ เอาโคนกินก็กินแรกไปก็โดนหงายอีกแล้วครับ เป็นรองแล้วครับ สีขาวต้องหาเสมอโดยด่วนนะครับ ท่านมหาเทพเป็นคนที่เข้าใจตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งของรูปหมากนะครับ ไล่นะครับสีดำก็จะไปจับกินเบี้ยริมนะครับ ไม่กินนะครับ โอเคครับ เดินขุนไปไล่เรือนะครับ แต่เรือมีตัวผูกอยู่นะครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ สีดำค่อนข้างจะเป็นต่อนะครับจากรูปเกมนะครับ มาแล้วครับ ตัวสำคัญนะครับโคนดำตัวนี้นะครับ เป็นบุคคลอันตรายนะครับ เพื่อจะเดินโคนมาก่อนนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับวันอาทิตย์ก็จะ มีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ เป็นการซ้อมมือกันในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มก็ไม่ได้เก่งนะครับ จังหวะนี้เรือหายไหมครับเรียบร้อยนะครับ เรือมเหสวนนะครับของสีขาวครับโดนกินไปเรียบร้อยนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับเดี๋ยวผมลงเองนะครับ ท่านมาเทพไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พี่สันไม่เอานะครับ พี่สันออกนะครับก็ขอจบไลฟ์แต่เพียงแค่นี้นะครับ ครับขอบพระคุณมากนะครับ